สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาชม replay กันนะ เป็น World Class Replay นะฮะมาชมคันนี้ครับ UDES 15/16 นะเป็น Tier 10 นะครับ Tier 10 จากสวีเดนนะเป็น Medium Tank นะครับ ผู้เล่นคนนี้ชื่อว่าเมดเมโตนะครับ ก็เกิดทางฝั่งใต้นะครับ อยู่ใน map แมนไฮไลน์นะครับ แล้วก็เกิดทางฝั่งใต้ก็มาเล่น line Heavy Tank เลยครับ พุ่งทะยานขึ้นมาคนแรกเลยนะครับ แล้วก็เขามากับเพื่อนด้วยเป็นสโกด้า T50 ครับ แต่ว่าเพื่อนไปคนละทางกันนะครับ มาเข้าจุดปะทะของ Heavy Tank เลย แล้วก็มาถึงก่อน Heavy Tank ด้วยนะ Heavy Tank ยังมากันไม่ถึงเลยนะครับ หาทำเลเหมาะๆแล้วก็ตั้งปืนรอครับ มีจอนด้วยในแบบนี้มีจอนกันข้างละ 2 คันนะ แล้วก็มี LT ข้างละ1นะครับอาเมดเมโตมาถึงก็ยังไม่เห็นครับเอาเจอแล้วนะ โอ้โห FV 405 จิกหัวไป 463 นะนัดแรก ด้านหลังเห็น VK 4502B ครับ แล้วก็ Object 705 ยิงเข้าไปนี่ ยิงไม่เข้านะสำหรับ VK นี่ครับ คันนี้แน่นอนนะฮะ 4005 ครับเจาะเข้าไป 470 ครับ ได้ที่แล้วตอนนี้ เห็น VK 405B ครับ ใช้ลูกฮีทนะ ลูกทองนะ อัดตรงแก้มเข้าไปนะครับ Object โอ้โหจอนมาแล้วครับ โดนจอน splash แต่ก็ยังยิงเข้าอยู่นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ stun แล้วก็หายแล้วนะ ซ่อมไปแล้วนะ บุกแบบต่อเนื่องเลยนะคนนี้เมดเมโต้นะครับ แต่ว่าอีกทางหนึ่งจะดูจากใน minimap อีกทางนึงอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็ แตกไปแล้วนะครับลายนั้นแตกไปแล้วนะตอนนี้สกอร์0-4ครับ เมดเมโต้ดันขึ้นมาครับ ตรงนี้ด้านบนเห็น Object 705 ครับ ขึ้นไม่ได้นะ แล้วก็ แต่ตรงนี้มีหินอยู่นิดหนึ่งเมดเมโต้ขยับขึ้นมาหินครับ แล้วก็นี่ครับเอา FV 4005 ก่อนเลยครับ ได้มา1 kill ครับ เหลือ VK 4502B แล้วก็เรียบร้อยเป็น2 kill ครับ <laughs> Object 705 โถมเข้ามานะฮะเข้ามาปะทะกับ 4502A ของเรานะครับ เมนเมโต้ก็หามุมยิงครับเพื่อที่จะช่วยเพื่อนแล้วก็เจอแล้วฮะด้านข้างเต็มๆครับแล้วก็มีโบลาดเข้ามาช่วยอีกคันหนึ่งนะครับ อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยสำหรับ705แน่นอนครับแล้วก็นัดนี้ เจาะเกราะไม่เข้านะ หุ้ยเขายิงใครเขายิงนี่นะเมนเมโต้นะไม่โดนนะแล้วก็ เพจล่างครับ เน้นๆเข้าไปครับ3 kill ครับ แล้วก็ไปช่วยทางอีกลายหนึ่งนะลายทางเหนือนะครับเพราะว่าทางเหนือแตกไปแล้วนะครับ ไปนะ แล้วมาดันตูดเขาทำไม ตอนนี้สกอร์5-8ครับ เห็นไกลๆเป็น E50 ครับ เจาะเข้าไป474ครับปืนค่อนข้างแม่นนะปืนแม่นดีเลยทีเดียวนะแต่ว่าใช้เวลาเล็งนิดหนึ่งนะครับอีกนัดหนึ่งครับแหมนัดนี้เด้งนะฮะ สะท้อนออกไปเลยนะฮะ มาถึงฐานแล้วนะสำหรับฝ่ายศัตรูนะฮะ เรียบร้อยครับสำหรับ E50 ครับเก็บเป็น4 kill แล้วนะมีโบลาดยิงเข้ามา2นัดครับเด้งทั้งคู่นะฮะ3นัดแล้วเด้งนะฮะ สวนไปนี่ก็ไม่โดนนะเพราะว่า ยังไม่นิ่งพอนะเมื่อกี้ตอนที่ยิงนี่ขยับอยู่นิดหนึ่งนะครับ ด้านหลังมี T92 พยายามจะเข้ามาหรือเปล่านะ เมียนเมโต้รู้ตัวนะครับ ไปเอา T92 ด้านหลังก่อนเลยครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่นะ1นัดเข้าไปครับ434โอ้โหเกือบเดี้ยงนะ2นัดนี่แน่นอนนะไปแน่ครับ เมียนเมโต้เก็บเลยครับ T92 หนีพ้นไหมไม่พ้นอยู่แล้วนะฮะ คันนี้ก็ไม่ได้ช้าเลยนะ มีความ จะเรียกว่าแข็งก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันทำมุมเกราะที่ดีมากกว่านะครับ คล่องตัวดีนะ มุมเกราะดีปืนค่อนข้างดีเลย ด้านหน้าครับ มีนี่ฮะ T34 ครับโดนเข้าไปครับ487นะแม่เกือบ 500เลยนะโบลาดอีกคันนึงครับ เอาคันไหนก่อนดีฮะเอาโบลาดก่อนครับเก็บโบลาดเป็น6 คิวแล้วนะได้ Top Gun แล้วครับตอนนี้ เหลือเมโต้นะไม่รู้ว่าอ่านว่าเมโต เมดหรือว่าน่าจะเมดนะ มาเตมาโต้คงจะแปลกๆนะแล้วก็เก็บ T34 ไปครับ7 คิวครับ เหลือเนี่ยนะฮะเมดเมโตกับ VK 4502A นะครับ ตรงนี้ครับเห็น T26 E5 Patriot นะครับแล้วก็สุดท้ายครับก็โดนเก็บไปนะเพื่อนเรานะตอนนี้เหลือ คนนี้คนเดียวครับ1-6เมื่อกี้ครับแล้วก็เก็บโบราณอีกคันหนึ่งไปครับเป็น8 kill แล้วนะครับแล้วก็มี Scorpion G กับซู130ยิงเข้ามาบล็อกได้ทั้งคู่เลยบล็อกไป520กับ490เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เดินใส่นะฮะเดินใส่ Scorpion G ครับไปแล้วครับไม่ได้เกรงกลัวกันเลยทีเดียวนะฮะ คิดว่ารถตัวเองแข็งหรือยังไงนะเก็บซู130ก่อนไหม1นัดเข้าไปเรียบร้อยครับเป็น9 kill ครับโอ้โหจอนมาแล้วครับ Object 261นะครับแล้วก็ Scorpion G ที่โถมลงมาแล้วครับเอาชนครับชนอ่ะมาแลกกันแลกครับเอ้าโดนไหมเมื่อกี้บล็อกได้ด้วยนะบล็อกไป490สำหรับ Scorpion G นะแต่ว่าปืนนี่เหลืองเฉยๆนะครับ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องแต่ว่าด้านหลังเข้าแล้วครับ26 E5 ครับเข้าแล้วครับแล้วก็บล็อก Scorpion G อีกรอบนึงครับแล้วเก็บ Scorpion G ไปครับเอ้าบล็อก 26 E5 อีกโอ้โหจะอะไรนักหนานะครับแล้วก็นัดสุดท้ายสำหรับลูก APCR นะครับตอนนี้ ล็อกเป้าสำหรับ 26 E5 เก็บเป็นคันๆไปครับดูจากลักษณะแล้วต้องการเก็บเป็นคันๆแล้ว จอลงมาแจมด้วยนะจอนเอากับเขาด้วยแต่เอา 26 E5 ก่อนครับเรียบร้อยไปครับแล้วก็ต่อไปลงมาแจมใช่ไหม ได้เลยอย่างนี้ต้องเจอกันแต่ว่าตอนนี้เลือดก็เหลืออยู่แค่176เท่านั้นนะครับ แหมใกล้ตายเหมือนกันแล้วปืนยังเหลืองอยู่นะฮะแต่ว่ายังมีจอนอีกคันครับ Object 261นะครับก็สเปซเข้ามาตอนนี้เก็บเป็น12 kill สำหรับ M53 ทับ M55 นะแหมพากันไม่ทันเลยทีเดียวโอ้โห เอาเรื่องนะ12 kill แล้วนะครับตอนนี้ คันสุดท้ายสำหรับ Object 261 ครับ เลือดเหลืออยู่แค่27เท่านั้นกับปืนเหลืองๆนะฮะ แม่ คนเดียวเลยครับโชว์คนเดียวเลย12 kill อ้าวแล้วก็มาครับ ไม่โดนครับ เหลือแต่ลูกฮีทแล้วตอนนี้นะฮะ โอ้โหทีมนั้นก็ไม่ยอมครับ ทางนี้ก็บ้าเลือดดีจริงๆนะอ้าวซัดเข้าไปครับลูกฮีทซัดเข้าไปครับ คนละนัดครับมาเอาทางนู้นไม่มีป้อมก็ใส่ยับเหมือนกันอ้าวเรียบร้อย ไม่เข้านะเจาะเกราะไม่เข้านะเอาสิโอ้โห ทางนี้แล้วกันเรียบร้อยครับ13 kill ครับเมโตเมโตเมดเมดเมโตนะสุดยอด จบเกมไปแล้วนะสำหรับคนนี้นะเมดเมโต้นะได้ M ไปฮะ M แตกพร้อมกับ Mark 1 Mark ด้วยนะครับโอ้โหดูเหรียญเพียบเลยนะครับโคโลบานอฟนะแน่นอนเหรียญแรก เป็นโคโลบานอฟนะ1-5นะสำหรับโคโลบานอฟแต่ว่าตอนที่เขาเหลือคนเดียวเนี่ยเขา1-6นะครับแล้วก็ได้พูมิโดนะครับเลดลี่วอเตอร์นะครับ ปัสกูชี่นะฮะแล้วก็พูมิโดนะครับแล้วก็ High Caliber นะครับได้ กำหมัดมาด้วยนะฮะได้ Steel Wall แล้วก็ Top Gun นะครับเพราะว่า มากับเพื่อนนะมาเป็น platoon นะเพื่อนก็อยู่ใน platoon 2ครับเพื่อน ไม่ได้ kill ใครนะเพราะว่าเมดเมโต้นี่ kill คนเดียวครับ13 kill นะฮะ damage 8,995 นะครับค่าประสบการณ์ดิบๆนี่ 1,627 เลยนะฮะค่อนข้างสูงเลยทีเดียวยิง33นัดเข้าเป้า31นะค่อนข้างแม่นนะแล้วก็เจาะเกราะเข้าไป27นะครับ damage รวม 8,900 ไม่มี assist นะฮะเดินใส่อย่างเดียวคนนี้เดินใส่จริงๆนะครับเป็นบัญชีพรีเมียมมาหักค่าซ่อม 24,000 นะครับค่ากระสุนนี่ 90,000 แล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 40,000 ติดลบ 41,000 ครับแต่ว่าเป็นการ kill ที่โหดร้ายพอสมควรเลยนะ13 kill นี้ไม่ใช่ว่าจะทำกันง่ายๆนะก็ต้อง มีหลายๆอย่างนะรวมไปถึงจังหวะแล้วก็โชคชะตาด้วยนะก็โอเคนะสำหรับเมดเมโต้คนนี้สนุกดีเหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะผมก็จะหาคลิปมันๆแบบนี้มาให้ได้ชมอีกนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ช่อง Nicky TV เปิดรับสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับซึ่งตอนนี้จะมี3 rate คือเดือนละ35 บาท80 บาทและ300 บาทแล้วก็จะมีสิทธิประโยชน์มากมายอาทิเช่นป้ายผู้สนับสนุนอีโมจิและใน rate 80 บาทขึ้นไปนั้นจะมีวิดีโอเทคนิคการเล่นมากมายที่ให้สมาชิกเท่านั้นได้รับชมสนใจดูรายละเอียดได้จากลิงก์ใต้ description ในทุกคลิปวิดีโอและกดสมัครสมาชิกได้จากปุ่มสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ